บอกก็ได้เนาะ
แต่ว่างวดนี้นะฝันว่าลูกเมื่อคืนนี่
ฝันคักแล้วมันบ่ งวดนี้
ฝันเมื่อคืนนี่
ครับ ห้วยสดๆ ร้อนๆ ตัวนี้
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าลูกอีไงนี่ล่ะ
ครับ
อันพ่อว่าซั่น แม่หยังว่าซั่น บอกว่านั่นพ่อเรียกว่าซั่น ก็เดี๋ยวเบิ่งอยู่ 56
สวัสดีครับ คุณตาครับ เป็นจั่งใดน้อ
มาเอาโชคตัวนี้
ครับ มาเอาโชคตัว <laughs> ได้ข่าวว่าคุณยายก็ถืกแม่นบ่คุณตางวดที่ผ่านมา
เออ ถืกอยู่ ไคอยู่งวดนี้
โอ้ ได้หลายปานใดก็คุณตา
ได้ 5,000
ได้ 5,000 ติ
เออ
เป็นจั่งใดก็จั่งได้เลขมาแต่ไสก็ตัวนั้น ที่ได้ที่ถืกนะ
เลขที่ถืกกับฝัน
ครับ
คือกันนะ
ฝันคือกันแม่นบ่ครับ
เออ เฮ็ดเลขน้ำตาเทียนไว้แล้วก็คาดว่ามันสิเป็น 96 ป่านนี้ก็มาฝัน ฝันก็ว่าได้กำหวย
ครับ
วันนี่มันก็บ่ถิ่ม 96 จักเทื่อ บ้านนี่ ผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้าแล้วเราแต่ไปเลย สิบ่ซื้อ
เออ
บ่ฮอดซ่า
บ่หัวซ่าตัวนี้ซ้ำแม่นบ่
เออ บาดนี้นั่น คนผู้นั้นมาผู้นี้มา มันก็หลายคนเว้าเลยใจเราแต่เลย เลยม้างเลยเพเลยเอาไปมาก็เลยว่าสิบ่ซื้อ บาดนี้กลางคืนมาเลขสิออกจังมื้ออื่น เออ แต่จักมันผู้ใดเว้า
คืนก่อนหวยออกวันเถอะไป
เออ คืนก่อนหวยออก มันสิออกจังมื้ออื่นนี้ เนี่ย ฝันแรกมื้อแลงเนี่ย
ครับ
ก็พอดี จักมันผู้ใดมาเว้า หังบ่เห็นคน หังได้ยินเสียงอยู่ บอกว่า บ่ซื้อ 96 97 บ่ได้กินดอกเงิน ว่าซั่น หูเมียพอดี หูเมียขึ้นบ่ทันลูกจอกบอน เว้าให้ยายฟัง <laughs> ยายช่วยสว่างแจ้งนั่นออกมาแล้ว ยายก็ให้ลูกพาเขาไปซื้อ
ดึกเข้าไปซื้อเลยติ
ดึกเข้าไปซื้อเลยออกมาจะพอมาเฮ็ดนะอยู่เรื่องกินกินง่าย
โอ้
เออ แม่นบ่แม่นก็ลองเบิ่งว่าซั่น เพราะว่ามันจ่อแล้วเด้ว่าซั่น หามันแม่นว่าซั่น
ครับ
ใส่จะทางบัดเลยออกมา เขาแล่นมาถ้าบอก แม่นความเจ้าเว้ยเด้ว่าซั่น
โอ้ย ดีใจนำ ดีใจนำคุณยาย โอ้ย จะมันดีใจนำ เสียดายมาไทย
เออ แต่ว่าอันนี้ไปไสบ่ได้หรอก บ่เห็นหุง
สำหรับคุณตานี่บ่เห็นหุงเนาะ ไปไสบ่ได้แล้วเดี๋ยว
ไปไสบ่ได้ หู
ตาบ่ดี
กะหนวก
หูกะหนวกนำติเดี๋ยวนี้
หูกะหนวกนำดิ ปวดหู ฉีดยาวัคซีนมาแล้ว เป็นไปทั่วทิพย์
หลังจากฉีดยาวัคซีนมาแล้วติ
เออ ว่าไปไสก็ได้ ตาก็บ่เห็น คันบ่มาใกล้อีหลีก็บ่ได้ยิน แล้วก็บ่
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
จื่อเสียงบ่ได้ก็ต้องเบิ่งหน้าคักๆ คนนี้มันเป็นพุ่มพู
โอ้ เป็นไล่ๆ ไปเลยบ่ครับ
เออ มันสิขาวโอกโลกไปโลด มันเป็นฝ้า ให้ว่ามีแต่น้ำหมอกนะ
ครับ
ขาวโอกโลกไปเลย
ป๊าด งวดที่ผ่านมาจะมันเสียดายเนาะ แต่ว่าก็ดีใจนำคุณยายเนาะ
เออ
เราได้อยู่ 5,000 เนาะ
เออ มันก็สิได้ใช้หลายมื้ออยู่หรอก
ครับ ก็สิพอได้ใช้ได้สอย
เขาก็ไปซื้ออันอื่นพอแฮงแล้ว
โอ้
เขาไปซื้อแล้ว ก็ซื้อไปทั่วทีปทั่วแดน
ครับ
เพราะว่าบ่มั่นใจ มันแต่ไปแล้วนะ
มันแต่ไปแล้ว คนเว้าหลาย
ไปซื้อนำความคน
ครับ ครับ
ว่าผู้นั้นก็ซื้อตัวนั้น ผู้นี้ก็ซื้อตัวนั้น กลับไปซื้อนำเขา บาดนี้พอฝันจังซี่แล้วก็ฟ้าวไปโลดที่นี่
มัน
ก็ซื้อหน่อยๆ นึงได้ละ บ่ได้เปลียงดิ
ขึ้นก่อนหวยออกคือแม่นโพดเนาะ
เออ เอ้ย ว่าจังแล้ว
คันบ่ซื้อ 96 97 บ่ได้ดอกเงินติ
อีมันขายว่า โอ้ย สั่งมาเอาจัก 4-5 หมื่นพุ้นเนาะ ว่าซั่น <laughs> เขาเว้าให้ฟัง
ครับ
หน่อยมันก็บ่ฮู้จักนี่แล้ว
คันฮู้จักว่ามันสิออกก็ห่วยบ่ว่าแล้วเนาะ
มัน อันผู้เพิ่นฝัน ผู้เพิ่นบอก เพิ่นก็บ่บอกว่าซื้อทีละหลายโตเด้อ ไปเอาเป็นหมื่นพุ้นเด้อ เพิ่นก็บ่ว่าเด้ เพิ่นบอกจั่งซั้นมันมาโลดว่าซั่น <laughs> มาซื้อโลด
ผู้ที่มาบอกอาวนั่นเป็นปู่หรือเป็นย่าครับ ในความรู้สึก
เป็นผู้ชาย บ่เห็นโต
เป็นผู้ชายบ่เห็นโต แต่เสียงผู้ชาย
แต่ว่าหังเว้าใส่หู ว่าจังซั่นจังซี่นะ บ่ซื้อตอนนั้น บ่ได้กินดอก ว่าจังซี่ เสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
บ่แม่นเสียงผู้หญิง แต่บ่เห็นคน บ่เห็นโต
แต่ว่าได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง
คันบ่ซื้อ 96 97 นี่บ่ได้ดอกเงินติ
พอดี พอดี ลุกมาเยี่ยว ไปนอน บาดนี้คนจะแจ้งมา โอ้ย ว่าซั่น ได้ยินแต่เสียง เดี๋ยวหาคนบ่เห็น โอ้ย บ่ซื้อ 96 97 บ่ได้กินเด้อ ว่าซั่น เฮ้อ แม่นบ่ ว่าซั่น จักไปไสดิ
บ่เห็นตัวก็ได้
บ่เห็น บ่เห็นตัว ลุกขึ้นมานั่งท่อนในบาดนี่ รอให้มันแจ้ง
คือนั่นแจ้งแท้เนาะ ติ
ก็บ่โดนดอกว่าแจ้ง
ครับ
พอดีแจ้งออกมาก็เลย เว้ย ว่าซั่น เขาก็ลุกขึ้น เขาก็เมี้ยนบ่อนเขาบ่
ครับ
บ่ได้อันนั่นดอก คันบ่ซื้อ 96 97 เพิ่นบอกแล้ว บ่ได้กินดอกเพิ่นว่า ว่าซั่น
เอามาบอกยายแม่นบ่
นั่งบอกอยู่บ่อนหั่น บ่ทันลุก
บ่ทันออกจากบ่อนเลยแม่นบ่
บ่ เขาลุกก่อน
ยายก็ดึกเลยแม่นบ่ ยายก็ได้
ม่วยสิไปซื้ออย่างนี้ละว่าซั่นแม่นบ่น่ะก็ไปฮ้อนตัว
โอ้เราก็ดึกแต่เช้าเลยล่ะแม่ติ
ดึกแต่เช้าเลย <laughs> พอบางคนมีธุระไปนำอยู่นะสวยมากนะ
ครับครับครับโอ้ก็จะมันดีใจน้ำเล่าเนาะ
ว่าซั่นน่ะโชคดีพันเข่าจบเสียยังว่า
นี่ หามันสิโชคเนาะก็คือยังบอกคักผลเนาะผมมาบอกก็ได้เนาะ
ห้ามสิได้ แต่ว่างวดนี้นะผันว่าโลกเมื่อคืนนี่
ฝันคักแล้วมันบอกว่านี่ก็ได้
ฝันเมื่อคืนนี่
ครับห้วยสดๆร้อนๆตัวนี้
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าลูกอีไงนี่ละ
ครับ
อันพ่อว่าซั่นไม่หยังว่าซั่น เลขมันเป็น56 57ติว่าซั่นใช่ว่าซั่น นั่นเด้ว่าซั่นเลี้ยวพันเลี้ยวไปโลดที่เนี่ยไปเลี้ยวไปเป็น ลอยอยู่ดิ
ร้อยอยู่
มันลอยอยู่สิล่ะ
ครับ
ใส่นั่นเด้ว่าซั่น5ก็หูจักว่า5อยู่
ครับ
6ก็หูจักว่า6อยู่เพราะว่ามันจีดีจังสิแม่
ครับครับ
หังว่า57นำแต่ที่จริง อันผู้เดียวเห็นนี่มันเป็น56
เป็น56
มันเป็น56แต่ว่าอันลูกสาวนะว่า มันเป็น56 57มันเว้าขึ้นนี่สองความว่า56 56บาดนี้มันจะเป็น57บ่
แสดงว่าย่ำ56 เกิน
56 57ว่าซั่น
56 57
แต่ว่ามันจะเป็น56อยู่เนี่ย
เขาว่าย่ำสองเทียพร้อมเนาะ เว้าย่ำพร้อม
เอ้า ว่าจันแม่ มันสิมาสิอยู่บ่เลขนี่ว่าจันเดี๋ยว บ้านนี่ก็นอนคิดนอนไปนอนมา คิดไปหลับอีก หลับไปอีกบ่ หลับไปอีกก่อนจะแกล้งมาฝันอีก
ฝันอีกที่ซ้ำอีก
ซ้ำอีกดิ
ตัวเก่าอีก
กับลูกเขาเก่านี่ล่ะ นั่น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 ว่าซั่นนั่นเลขพอว่าซั่น กะเบิ่งได้บาทนี่ เบิ่งกะ56 เลข
โอ้ยย่ำคักย่ำเนี่ยตัวนี้ย่ำ
เบิ่งกะ56
ฝันสองรอบยังได้ตัวเก่าอยู่
ฝันสองรอบคืนเดียวนะฝันสองรอบยังได้ตัวเก่าอยู่
ครับ
อีนี่ละ
อีเก่านี่แหละจี
<laughs> เก่านี่
เอาอายุเพิ่นเท่าไหร่ล่ะเอา
ห่วยจำบ่ได้เด้อก็ต้องถามยายแล้วก็สิรู้จัก
บ่เป็นหยังบ่เป็นเอาตัวเพิ่นบอกนี่ละ
ก็พอดีอัน ตื่นขึ้นมาก็เลยว่าโอ้ยข้อยคือฝันจังซี่ว่าจังได๋ ว่านี่ว่าอีบุญบอกเลขที่ มันบอกว่านั่นพอเลขว่าซั่นก็เดี๋ยวเบิ่งอยู่56ว่าซั่นมันบอก56พอเขาว่าเลขของก็ขังแต่ว่า ห้านี่ชัดอยู่ว่าซั่น6มันก็เห็นหางจีดีขึ้นอยู่มันไปทางนี้ดิ มันบ่มาทางพี่ดิมันไปทางขี้ว่าซั่น
อืม
มา มันเว้ามันบ่เป็นสองความอยู่ บัดสุดท้าย มันว่า56 57 มันย้ำมันย้ำ 56ดิมันว่าบ่
56 57 สิ ย่ำ56
แต่มันจะมาจังซั่นบ่จังว่าอยากรู้จักได้เลขมันบังมาจังไหนเนาะว่าจังไปเบิ่งหลอกเจ้าเบิ่งหลอกรู้ว่าจัง เขาก็เอาหลอกมาเบิ่ง มันบ่มี6มี5หลายโพดแต่ว่าหังมี57ว่าซั่น5 56 6 บ่มีว่าซั่น
โอ้ในล็อก
เอ้า มันบอก56ดิว่าซั่น อาจจะเป็น5 57อาจจะเป็นตัวรองว่าซั่น
ครับ นี่แล้วพอเพิ่นย้ำนี่เนาะเพิ่นย้ำ
เออ
ย้ำ56นี่สองเทื่อเนาะเอาขีดเส้นใต้ที่56เด้อครับพี่น้องครับ
มันบอกกับว่า56ฝันเด็กบ่รุ่นกับว่า56ฝันความเก่าน่ะ
ฝันขึ้นเดียวกันสองเทื่อนี่โอ้ยมันคักแล้วล่ะพี่น้อง
สองเที่ย นี่แล้ว ว่ามันคักเติบอยู่ดิ
คักเติบคักเติบเอา งวดนี้เนี่ยจังได้ก็บ่พลาด
คิดว่าเป็น56นั่นแหละ
ครับ
ใช่ว่าถึงกับเบิ่งกับว่า56คักๆดิ
ครับ
ตอนความบอกมันว่าไป56สองเที่ยสามเที่ยมันว่า57ซื่อๆ
ครับ บัดนี้มักบ่เอา มักบ่เลข มักบ่56
56ก็มากขึ้นแล้ว
มักสุดยอดเลยเนาะสุดๆเลยบ่ เอาคุณตาก็เน้นนี่เด้อครับ56เนี่ยเราเน้น56เลย57เป็นตัวรองเพราะฝันย่ำ ขึ้นเดียวฝันสองเทียก็ออกมา56คือเก่าลูกสาวผู้เก่ามาบอกครับ
<laughs> ก็ผู้เก่าก็ลูกผู้เก่า
ครับลูกผู้เก่ามาบอกครับ
ฝันสองเที่ยก็ว่านั่นพ่อเลขคือเก่าน่ะ
ครับ
ใส่ มันฝันเท่านี้แหละมันจำได้นะ
ครับ
ฝันอีกเที่ยที่สองก็จำได้นั่น56ก็ท่านมันว่า
โอ้ยคักคักคัก
มันก็ปานนั่นที่ล่ะ
ครับป่านนี้แล้วเนาะ
เบิ้งหางเลยผมว่าล่องของพอเห็นไหม
ครับ
ห้าเนี่ยกูจักว่าห้าอยู่
ครับ
แล้วเรียกหกนี่ไปเฮี้ยงกันอยู่เนาะ
ครับ
อันปลายเลขหกสี่กระเดอยู่สิเนาะ
เห็นคักเห็นแน่เนาะ
เห็นคักอยู่นี่
ครับครับ
แต่ว่า57นี่มันบ่เห็น มันหังเว้าซ้ำซื่อ
ครับครับเอาก็ขอบคุณคุณตาหลายๆเด้อครับที่มาให้แนวทางมื้อนี้ครับขอบคุณครับ
ก็ทดลองเบิ่งเบิ่ง หามันแม่น
ครับ
เป็นจังอันผ่านมาแล้ววานบ่พลาดแล้ว
ว่ามันคักแล้วเนาะ
ว่ามันคักขึ้นแล้ว
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะคันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
บ่โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
อ่ะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
ดีอีหลีนะค่ะเพราะว่าหยังเห็นบ่นี่ห้าก็มาเห็นบ่งวดบางยานี่ศูนย์ก็มานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่น อยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินก็บ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อ เพราะมันสิขาดมันก็เกี่ยวมาคือเก่าค่ะ ย้อนตะขอช้างอันนี้ค่ะ
สิขาดไหนก็เกี่ยวมาคือเก่า
เกี่ยวมาคือเก่าค่ะ บ่แม่นเกี่ยวช้างได้อย่างเดียว เกี่ยวเงินมาใส่กระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะ จ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อ มักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่ง
เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะ เบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ขายก็รอๆ เด้อเจ้าค่ะ
นั่น สาธุ สาธุ
ผู้ขายก็รอๆ เห็นคนหล่อบ่ได้ ยายจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะ ไว้ เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะ ติดโตก็ถืกเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง